นี่ครับผม ผลงานครับเมื่อคืนเนี่ยพี่น้อง กุ้ง กุ้งก้ามกรามครับผม ตัวใหญ่เด้อพี่น้องแม่นตัวน้อยนี่ ในรอบในรอบหลายปีแล้วพี่น้องนี่ ผมผมผมสีมาพอแล้วครับผมนี่ ครับผม กุ้งแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่เยอะครับผมนี่ สามตัว สี่ตัว มาเอาวังช่วง ตีสี่ตีห้าครับผมนี่ผม นี่ครับผมเป็นเป็นอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ กุ้งก้ามกรามกุ้งแม่น้ำเจ้าพระยาครับพี่น้องครับ ก็ถือว่า ขึ้นแรกด้วยพี่น้องขึ้นแรก ครับผมขึ้นแรก นี่ครับผม โอ้ยพี่น้อง ในรอบหลายปีนะครับผมนี่ ผมสีมาพ่อ นี่แหละพี่น้อง โอ้ หายากครับผม นี่พี่น้อง โอ้ยใหญ่ครับผมกุ้งกำกาม ขึ้นแหลกครับผมขึ้นแหลกขึ้นแหลกแหกหมาน ได้สี่ตัวอยู่พี่น้อง นี่ครับผม ได้ได้ได้ทั้งปลาทั้งกุ้งนะพี่น้อง มันมันครับผม เดี๋ยว แต่เบิ้งขึ้นนี่ต่อครับ ช็อตที่สองว่าสิ ว่าสิมันมาพี่น้องเด้อ มาพี่น้อง กุ้งพี่น้องกุ้ง กุ้งขึ้นพี่น้องนี่จับกุ้งพี่น้องหันเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ได้ นี่พี่น้องเห็นเลยบ่ บ่ครับ นี่ กุ้งพี่น้องกุ้ง นี่ครับผม กุ้งแม่น้ำเด้อพี่น้องเด้อ กุ้งขึ้นพี่น้องกุ้งขึ้น กุ้งกำกามแล้วพี่น้องนี่ครับผม ตัวใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ของสะพานพี่น้องมองเข้าวันป่า นี่ครับผม กุ้งเป็นๆเลยพี่น้องเด้อนี่นี่ครับผมนี่ ได้เลยพี่น้องแต้มหนึ่ง นี่ครับผม มันมันพี่น้อง โอ้มาจากไหนละกุ้งนี่เนาะ นี่ครับผม เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนึงพี่ตัวนึง นี่ผลงาน เดี๋ยวสิไปเลาะต่ออีกพี่น้อง ว่าสิมานบ่พี่น้องเอ้ย ไปดูด้วยกันครับผม ครับผม มาฟ้าพี่น้องมาเลาะ หากุ้งเด้อพี่น้องเด้อกุ้งขึ้นครับผม น้ำลงเด้อพี่น้อง น้ำลงครับผม โอ้ นี่พี่น้อง น้ำลงน้ำลงนึกว่าแตะน้ำขึ้น ส่งหัวคำกุ้งบ่ขึ้นพี่น้อง นี่ครับผม กุ้งกามกาม ตัวนี้เด้อพี่น้องเป็นตัวน้อยนะครับนี่ นี่ครับผม นี่ครับมองสะพานของเฮา มองสะพาน มองเฮาวันป่าพี่น้องโอ้ปลาขึ้นหลายพี่น้อง แตกสวดสวดอยู่ปลากระบอก เนี่ยบ่เห็นโตเด้อพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง เป็นตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเถิก ในรอบหลายปีเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ครับผม ประมาณห้าหกปีแต่ครับ ผมสิมาพ่อเด้อพี่น้อง นี่ครับผมปกตินี่โอ้หลายแห่งเด้อพี่น้อง นี่เห็น เห็นตอนเช้าครับผมนี่แต่ว่าผมมาส่องตอนกลางคืนครับผม เห็นแต่เมื่อวานนะพี่น้อง แต่ ผมมาส่องเบิ่งว่ามันสิขึ้นบ่ นี่ครับ แต่ตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม แต่เบิ่งครับตอนน้ำน้ำขึ้นอีกรอบหนึ่งพี่น้องผมสิมาหาส่องเบิ่ง ว่าสิมานบ่พี่น้อง นี่ก็ถือว่า มานอยู่ครับผมในในตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม โอ้ ไปจังไดมาจังไดนอนนี่รอเวลาตั้งหลายปีแต่พี่น้องนี่ ครับผม สดๆเลยพี่น้อง กำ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  นี่ครับมังเกาห้องเลยพี่น้องนี่ นี่ครับผม หัวสะพานนั่นเด้อพี่น้องเด้อ น้ำ น้ำลงพี่น้อง น้ำบ่ขึ้น ไปผมสิพาไปเบิ่งอีกรอบหนึ่ง ขึ้นบ่ ปกติกุ้งสิขึ้น ตามฟังนี่พี่น้องมันสิมาเกาะฟังนี่พี่น้อง ครับผม เกาะนี่เต็มเป็นเส้นเลยครับผมว่าในอดีต นี่หลายแห่งครับอยู่แถวนี้แหละมันเกาะ ตามหัว รอบๆคอนโดอะไรพี่น้องเอ้ย เบิ่งต่อครับผม ปลาสิมีไม่อีกว่าพี่น้อง เมื่อวานกุ้งได้ปลาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม โอ้ เป็นปลานิล หนึ่งตัวสองตัว นี่พี่น้องเอ้ย อืม มาวานกุ้งได้ปลาพี่น้อง นี่ครับผม ผลงาน ขึ้นนี่พี่น้อง ที่กุ้ง กุ้งกำกามตัวหนึ่งครับผม มาหากุ้งได้พี่น้องมันได้มาหาปลาไอ้ไงไปวานมึงก็เลย ได้ปลาได้ปลามาพร้อม นี่ปลานิ่นสองตัวสามตัวพี่น้องปลากระบอก นี่ปลากระบอกพร้อม สดๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ครับผมคลิปนี้คือเก่าได้พี่น้องเด้อฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็เป็นแรงใจ ให้น้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผมโอ้ยพี่น้อง ในรอบหลายปีเด้อพี่น้องนี่กุ้งที่ผมมาซองให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ นี่ครับผม กุ้งกำกามครับกุ้งแม่น้ำเจ้าพระยาครับ สดๆเลยพี่น้อง แต่เบิ่งอีก ตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้ออีกรอบหนึ่ง ว่ามันสิขึ้นบ่พี่น้อง นี่ครับผม กุ้งเห็นแต่เมื่อวานเลยพี่น้อง เห็นตอน ตอนเช้าตอนน้ำลงเด้อพี่น้องเด้อ อยู่หัวสะพานเฮา นี่ครับผม แมวผมแมวพี่น้องโอ้เราปอนอนนี่แมวก็ได้ เขื่อนกับคนแท้